Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะครับโดย อี พี นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการของมือถือจากค่าย Motorola ก็คือ Moto Edge สี่สิบ Neo นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือรุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป เดี๋ยวมาเริ่มดูกันที่ขนาดและก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะฮะ ตัวเครื่องนะผมจะมีความหนาอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กรัมนะฮะ ตัวเครื่องยังกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด นะครับ ซึ่งสามารถนำลงน้ำได้ลึกถึง หนึ่งจุดห้า เมตร เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะฮะ สำหรับวัสดุของตัวเครื่องนะฮะ ด้านหน้าเป็นกระจก Corning Gorilla Glass สาม นะครับ ส่วนฝาหลังของตัวเครื่องนะผมจะมี สอง วัสดุด้วยกันนะครับ ได้แก่ซิลิโคนและก็หนังวีแกนนะฮะ มาดูต่อกันที่หน้าจอนะฮะ สำหรับหน้าจอของ Moto Edge สี่สิบ Neo นะฮะ จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้ว เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับ สีสันของหน้าจอให้มามากถึง หนึ่งพัน ล้านสี มาพร้อมกับอัตรา refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ รองรับหน้าจอแบบ สิบ บิต รองรับ ดี ซี ไอ พี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสว่างสูงสุดนะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nit ความหนาแน่นของพิกเซลนะครับผมจะอยู่ที่ สี่ร้อยสอง พี พี ไอ อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ เก้าสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ Touch Sampling Rate นะครับผมจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ ตัวเครื่องนะครับผมมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสาม สำหรับชิปเซ็ตนะผมเลือกใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์สามศูนย์ บนสถาปัตยกรรมระดับ หก นาโนเมตร ซี พี ยู Octa Core นะฮะ จี พี ยู จะเป็นของ Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี ทรี นะฮะ มาดูต่อกันที่หน่วยความจำกันบ้างนะฮะ ส่วน แรม นะผมจะเป็นแบบ แอล พี ดี อาร์ ไฟว์ มีเลือกสองขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ แปด กิกะไบต์ และก็ สิบสอง กิกะไบต์ ส่วน ROM นะผมจะเป็นแบบ ยู เอ็ม ซี พี นะฮะ มีเลือกสองขนาดเช่นเดียวกันนะครับ ได้แก่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ตัวเครื่องไม่สามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้นะฮะ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะ สำหรับกล้องหลังนะผมติดตั้งกล้องหลังคู่แบบ Dual Camera โดยความละเอียดของกล้องหลังนะผมจะอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซล ค่า F จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะฮะ กล้องหลังนะครับผมรองรับ พี ดี เอฟ แล้วก็มี โอ เอส กันสั่นมาให้นะฮะ สำหรับอีกกล้องนะผมจะเป็นกล้อง Ultra Wide ความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสาม เมกะพิกเซล ค่า F จะอยู่ที่ สองจุดสอง มุมมองของกล้องนะผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา กล้อง Ultra Wide นะผมรองรับระบบ พี ดี เอฟ ด้วยนะฮะ สำหรับกล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate และ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะฮะ กล้องหลังยังมี อี เอส กันสั่นสำหรับการถ่ายวิดีโอมาให้ด้วยนะฮะ สำหรับกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สามสิบสอง เมกะพิกเซล ค่า F จะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะฮะ กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะฮะ สำหรับลำโพงนะครับผมเป็นลำโพงคู่แบบ Dual Stereo นะฮะ รองรับเสียงแบบ Dolby Atmos นะฮะ ตัวเครื่องไม่มีช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะครับ สำหรับ Wi-Fi นะผมรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า แล้วก็ Wi-Fi หก อี นะฮะ Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ที่บริเวณใต้หน้าจอ แบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ หกสิบแปด วัตต์แบบ Turbo Power นะฮะ ตัวในข้อมูลนะครับระบุว่าชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมจะใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นสำหรับสีที่เปิดตัวมานะผมมี สาม สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Pantone Black Beauty Pantone Shooting Sea แล้วก็ Pantone Caneel Grey นะฮะ โดยราคาที่เปิดตัวออกมานะครับเมื่อตีเป็นเงินไทยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ Motorola Edge สี่สิบ Neo นะครับ มือถือที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดของค่าย Motorola นะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย